จึงมากสาวถั่วลายเสือสินค้าชุมชนจากจังหวัดแม่ฮ่องสอน เคี้ยวเพลินเคี้ยวมัน ที่สำคัญยังช่วยลดความดันโลหิตสูง และก็ช่วยบำรุงสมองด้วยนะคะ ขนาด ห้าร้อย กรัม ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท แต่เรามีโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ ถ้าซื้อ สองห่อส่งฟรีไปเลย
เจาะลึกรัสเซียเดินเกมเหนือกว่ายูเครนค่ะ จับตาปมเดือดส่อจบยากฝ่ายใดจะหมดความอดทนก่อนกัน จากที่สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงเคียฟประเทศยูเครนระบุว่าประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้ออกมาเปิดเผยถึงสงครามภายในประเทศ ซึ่งยืดเยื้อตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จากปฏิบัติการทางทหารของกองทัพรัสเซียว่าหนทางเดียวที่จะยุติความรุนแรงนี้ได้ คือการที่เขาต้องได้เข้าพบกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซีย โดยข้อตกลงใดก็ตามที่จะเกิดขึ้นต้องผ่านการลงประชามติจากประชาชนในประเทศด้วย และรัฐบาลเคียฟไม่มีทางยอมรับเส้นตาย หรือการยื่นคำขาดใดจากรัสเซียอีก โดยล่าสุดทางด้านของนายนันทิวัฒน์สามารถ อดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ ก็ได้โพสต์ Facebook ส่วนตัว ระบุถึงประเด็นนี้ว่า น้ำไม่ไหลกลับ River of No Return น้ำไม่ไหลกลับโอกาสที่รัสเซียและตะวันตกจะมาคืนดีกันมันมืดมน สังเกตจากคำให้สัมภาษณ์ของนายลาฟรอฟ รัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซีย เมื่อ สิบเก้า มีนาคมว่า รัสเซียจะไม่เป็นฝ่ายริเริ่มฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียและตะวันตกให้กลับเป็นปกติโดยระบุว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองฝ่ายมาถึงทางตันที่ตะวันตกเลือกเดินไปสู่ทางตันเอง และไม่รู้ว่าจะออกจากทางตันนี้อย่างไร แถมระบุด้วยว่าตะวันตกเป็นหุ้นส่วนที่เชื่อถือไม่ได้ และระบุถึงทรัพย์สินของรัสเซียที่ถูกยึดโดยตะวันตก และเตือนให้ประเทศอื่นๆระวังมีสิทธิ์ที่จะถูกขโมยด้วยเช่นกัน เกือบชัดเจนแล้วว่าการเจรจามาถึงทางตันแน่นอน นายเซเลนสกี้ให้สัมภาษณ์สื่อ ซี เอ็น เอ็น เมื่อ ยี่สิบ มีนาคมว่าไม่อาจยอมรับการประนีประนอมที่ยูเครนจะต้องเสียดินแดนอธิปไตย และไม่อาจยอมรับการถูกบีบบังคับด้วยกำลัง ในด้านสถานการณ์สู้รบรัสเซียยิงจรวดไฮเปอร์โซนิกอีกลูก ทำลายศูนย์ฝึกอาวุธและที่ซ่องสุมกำลังนักรบต่างชาติใกล้เมืองโอเวช ก่อนหน้านี้รัสเซียได้ยิงจรวดไฮเปอร์โซนิกต่อเป้าหมายศูนย์ฝึกนักรบต่างชาติที่ยาโวริฟ ในส่วนของอาวุธที่ตะวันตกจะส่งให้ยูเครนในชั้นนี้ก็มีรายงานว่าสหรัฐจะให้การสนับสนุนจรวดต่อสู้อากาศยานแพทริออตจำนวนมากกับยูเครนผ่านสโลวาเกีย แต่ต้องติดตั้งระบบป้องกันอากาศยานให้สโลวาเกียก่อน ซึ่งรัสเซียขู่ว่าอาวุธที่จะส่งให้ยูเครนจะเป็นเป้าหมายถูกโจมตี การสู้รบครั้งนี้จะขยายตัวไหมฝ่ายใดจะหมดความอดทนก่อนกัน หรือจะเกิดเหตุปืนลั่นโดยไม่ตั้งใจ อันจะกลายเป็นชนวนสงครามโลก แต่ที่แน่ๆเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกตัวใครตัวมัน